สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในช่องนะครับนะช่องอะไรช่างมันเล่มที่สี่สิบบทที่สองนะครับถ้ำคฤหาสน์ถัวเซอร์กูตี้ตอนที่สามนะครับนะ ไปกันเลย นะครับผู้อาวุโสใหญ่ซูเฉียนขณะซูเฉียนพึมพำอยู่นั้นพลันมีเสียงเรียกจากด้านหลังเขาเรียวหน้าไปนะครับอดยิ้มไม่ได้ด้านหลังซูเฉียนมีเงาคนสามสาย สองสตรีหนึ่งบุรุษ สตรีหนึ่งในสองนะครับสวมเชื่อนแบบ อ่าหนึ่งในสองเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าสวมเครื่องแบบอาจารย์แม้เสื้อผ้าจะหลวมกว้างทว่าไม่อาจบดบังทรวงอกอันเย้ายวนทำให้ดึงดูดสายตาผู้คนไม่น้อย สตรีอีกนางหนึ่งนะครับสวมชุดกระโปรงสีแดง แส้เส้นหนึ่งเนี่ยพันรอบเอวกิ้วนะครับรูปลักษณ์เนี่ยงามแบบแช่มช้อย แต่นักเรียนบางคนไม่กล้าสบตาในสถานศึกษาแห่งนี้ผู้ใดไม่รู้จักชื่อเสียงโหดดุของอาจารย์หญิงหูเจีย นะครับหูเจียน ถูกนางเนี่ยเพ่งเล็งเมื่อไหร่นะครับต่อไปอย่าหมายเป็นสุขอีกเลย นะครับด้านข้างสตรีทั้งสองยังมีบุรุษท่านหนึ่งเนี่ยสีหน้าเฉยชา บนหลังสะพายกระบี่หนักขนาดใหญ่เพียงยืนอยู่นะครับตรงนั้นเนี่ยในท่วงท่าแบบผ่อนคลายยังสามารถแผ่ซ่านกลิ่นอายที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยหายใจไม่ทั่วท้อง ทั้งสามคนนับเป็นบุคคลเด่นดังที่เขาเรียกว่าสุดที่สุดนะครับของสถานศึกษาเจียนหนานในเวลานี้หากเสี่ยวเหยียนยังอยู่ที่นี่น่าจะจดจำใบหน้าคุ้นตาทั้งสามนี้ได้ เสี่ยววี่หูเจียอู่เหาเวลานี้ทั้งสามคนเป็นกำลังสำคัญของสถานศึกษาเจียนนานเสี่ยววี่เนี่ยขึ้นสู่ระดับบรรพบุรุษตั้งแต่สองปีก่อนตูนหัวเจียหูเจียนะครับและอู่เหายิ่งขึ้นถึงระดับบรรพบุรุษขั้นสุด และน่าจะเหยียบเข้าสู่ระดับวีรชนในไม่ช้า เจ้าคิดถึงหมอนั่นอีกแล้วหรือเชอะที่ผ่านมากี่ปีแล้วไม่รู้ตามจีบควินเอ๋อสำเร็จหรือยัง หูเจียนนะครับนั่งลงข้างๆ คือแบบว่าข้างๆนะครับ ซูเฉียนเนี่ยด้วยท่าทางแบบห้าวหาญ ปาดตานะครับมองเขาเรียกว่าปาดตาเนี่ยมองรูปปั้นเสี่ยวเหยียนนะแวบหนึ่งเสยะปากแบบเสยะยิ้มกล่าวนะครับไม่เชิงว่ายิ้มแบบเหมือนแบบว่าเบะปากอะเบะปากกล่าวนะครับ วางใจความสำเร็จของเขาไม่ใช่พวกเราจะเทียบเทียนได้อู่เหานะครับ ยิ้มกล่าวคลายรำลึกนะครับความหลังเมื่อครั้งที่รวมกลุ่มกันสี่คนไปแย่งชิงพลังอัคคีนะครับในป่า เจอเดี๋ยวปีนี้เนี่ยข้าก็ขึ้นนะครับระดับวีรชนแล้วหูเจียนเนี่ยกล่าว สิบกว่าปีก่อนเขาก็กล้าเอ่อเขาเรียกว่าเขาก็กล้าปะทะกับระดับวีรชนแล้ว เสี่ยววี่เนี่ยยิ้มนะครับหวานขณะกล่าวตาคู่งามมองดูรูปปั้นศิลาในดวงตาทอประกายซับซ้อน พวกเจ้าช่วยแก้ต่างไปเถอะทำเหมือนเขาเนี่ยจะได้ยินพอฟังหูเจียนนะครับกล่าวแบบ สยะยิ้มนะครับ โตจนป่านนี้แล้วยังทำตัวเหมือนตอนนั้นไม่มีผิด ซูเฉียนเนี่ยครับกล่าวแบบยิ้มยิ้มเห็นบนเก้าอี้นะครับโดยรอบมีอาจารย์และผู้อาวุโสนะครับมากันมากขึ้นยามนี้เนี่ยค่อยลุกขึ้นช้าๆ หลังการนะครับยืนขึ้นของเขาเนี่ยเสียงอือหือเนี่ยในสนามนะครับพันแบบ เขาเรียกว่าพันเงียบลงนะเป็นอันมากสายตาแต่ละคู่นะเพ่งมาที่เขาเวลานี้ซูเฉียนเนี่ยคือนายท้ายเรือของสถานศึกษาเจียนนานส่วนเขาเรียกว่า หมาเทียนซือนะครับ หมาเทียนซือเนี่ยเท่าแก่ แต่ในนามกลับไร้ความรับผิดชอบโดยแท้ แม้แต่อาจารย์บางคนยังลืมชื่อเขาไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ หมาเทียนจือคืออะไรหมาเทียนจือน่าจะเป็นนะครับผู้อาวุโสนะครับของตระกูลเหลยนะครับนะ คนที่ถือหางเสี่ยวเหยียนอยู่แหละ นะครับ ทุกนะครับอ่าทุกแล้วก็จุดๆซูเฉียนเนี่ยผุดลุกขึ้นนะครับกวาดมองใบหน้าอ่อนวัยทั้งหลายอดระบายยิ้มนะครับปานีไม่ได้ทั้งว่าขณะจะเปิดปากกล่าวคำหูเขาเรียกว่าหัวคิ้วเนี่ยพันขมวดวูบ สายตาแรข้าฝูงชนไปที่ปลายฟ้าตรงนั้นมีเสียงท้ารมแว่วมาในนั้นยังเจือปนกลิ่นคาวโลหิตและจิตสังหาร อูเหาดูแลสถานศึกษามานานหลายปีซูเฉียนเนี่ยหนักแน่นดังขุบเขา ยามนั้นเนี่ยส่งเสียงเรียกอย่างใจเย็นหน่วยพิทักษ์นะครับกฎ คณะผู้อาวุโสเตรียมพร้อมอูเหาเนี่ยลุกขึ้นยืนนะครับทันใดร่างค่อยๆลอยขึ้นพร้อมเสียงตวาดเคร่งครัด ได้ยินเสียงนะครับตวาดของเขาเนี่ยพันเสียงแหวกอากาศเนี่ยแผ่ดังจากบนอัศจรรย์และในสถานศึกษาเงาร่างมากมายทะยานมาปรากฏขึ้นรอบเขาเรียกว่ารอบสนามนะครับแหงนมองท้องฟ้านภาด้วยสายตาระแวดระแวดระวังภัย หนึ่งฉากที่มาเยือนกระทันหันทำให้บรรดานักเรียนแตกตื่นอยู่บ้างแต่ภายใต้การปลอบโยนนะครับปลอบโยนของเราคณะอาจารย์ จึงปราศจากความกลาหลวุ่นวายภายใต้การเตรียมพร้อมนะครับของหลายฝ่ายเสียงท้าลมเนี่ย ใกล้เข้ามาทุกขณะไม่ถึงอึดใจเงาดำนะครับเขาเรียกว่าปืดใหญ่เนี่ยปรากฏขึ้นตรงฟ้าไกลห่วงวูบวาบเนี่ยไม่กี่คาก็เผยโฉมบนน่านฟ้าผืนนี้ วันนี้เป็นวันมงคลของสถานศึกษาเจียนหนานเราไม่สะดวกต้อนรับอาคันตุกะทุกท่านโปรดอภัย ซูเฉียนเนี่ยขมวดคิ้วมองดูเงาดำนะฝูงนั้นบนฟ้าเขารู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวเลือดรุนแรงจากบนล่างอีกฝ่ายยามนั้นเนี่ยอดหนักใจไม่ได้ผู้มาไม่ประสงค์ดี นะครับ วันมงคล ได้ยินคำพูดของซูเฉียนเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มผู้นั้นกลับหัวเราะเบาๆเขานะครับ ตรบเปิดหมวกคลุมนะครับช้าๆเผยใบหน้าที่เหี่ยวแห้งเหมือนหนังหุ้มกระดูก ชำเลืองมองซูเฉียนนะครับด้านล่างแวบหนึ่งกล่าวเสียงราบเรียบนำคนทั้งหมดออกจากเขตมืดหนึ่งชั่วยามพอหรือไม่ สหายท่านนี้กล่าวล้อเล่นแล้วสีหน้าครับของทุกคนเนี่ยแปรเปลี่ยนเพราะเหตุนี้ซูเฉียนเนี่ยเอ่ยเสียงเข้มขรึม หากไม่ใช่เพราะหมดปัญญาสำรวจพลังฝีมือของคนผู้นี้เกรงว่าคงโมโหจนลงไม้ลงมือไปแล้ว ถ้าไม่พอก็ต้องเข่นฆ่าไม่เว้นแล้วแม้เป็นแค่เด็กน้อยแต่ก็ช่วยไม่ได้ผู้สูงวัยชุดดำคนนั้นเนี่ยกล่าวเสียงแบบเย็นชาได้ยินวาจาอีกฝ่ายในตาทุกคนเนี่ยลุกโชนด้วยเพลิงโทสะ ครับ ผู้อาวุโสนะครับ นะเขาเรียกว่าหุ่นโยรูปปั้นนั้นหน้าตาคล้ายกับเจ้าเสี่ยวเหยียน บนเวหาข้างๆผู้อาวุโสนะครับเขาเรียกว่าสูงวัยชุดดำนะครับผมนะจู่ๆมีคนหนึ่งเนี่ยโผล่ขึ้นโอ้เสี่ยวเหยียนที่โค่นล้มตำหนักเจตพูดพอฟังผู้สูงวัยที่ชื่อว่าหุ่นโย่นะครับชักสีหน้าทันควันเขาจ้องเขม็งรูปปั้นอย่างเยือกเย็นตามด้วยหัวเราะเสียงพิลึกนะครับ เดิมทีเนี่ยคิดว่าจะแม่ตาสักนิดแต่คิดไม่ถึงที่นี่ยังมีรูปปั้นของเจ้าหมอนั่นด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้เห็นทีต้องทำให้ที่นี่เลือดท่วมแล้วจงฟังกวาดล้างที่นี่ข้าไม่เว้น คอยหลังนะครับคำสุดท้ายนะหุ่นโย่นะครับจบลงไอสังหารเนี่ยตลบฟุ้งเวหาหาว ได้ยินเสียงตวาดดุเหี้ยมนะครับที่เต็มเปี่ยมด้วยจิตสังหารของคนชุดคลุมดำนะครับบนฟ้าพวกซูเฉียนเนี่ยสีหน้าแบบผกผันรุนแรง นะครับส่งสัญญาณแจ้งพักเสี่ยวซูเฉียนเนี่ยตะโกนสั่งคนเหล่านี้นะครับคุมหลังไม่ชัดเจนกับมีพลังฝีมือแก่งกล้าสุดขีด ส่วนใหญ่ในจำนวนนั้นแม้แต่เขายังมองไม่ออกฟิว หูเจียนเนี่ยผงกศีรษะด้วยสีหน้าแบบขึงขังกระสุนสัญญากาศดอกหนึ่งเนี่ยพุ่งยิงจากปลายนิ้ว สุดท้ายแตกกระจายกลางนภาและขณะที่กระสุนสัญญากาศปะทุไกลออกไปก็มีเสียงท้ารมดังขึ้นตามติดด้วยเงาร่างหลายสิบสายเหินปาดมาปรากฏขึ้นกลางน่านฟ้าผืนนี้อย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสใหญ่ซูเฉียนเกิดเรื่องอะไรขึ้นหัวหน้ากลุ่มคนที่เหินปาดมาเป็นบุรุษวัยกลางคนผู้หนึ่งสีหน้าเย็นชากวาดมองกลุ่มคนชุดดำบนฟ้าพวกเขาคือองครักษ์ของพรรคเสี่ยวที่ปักหลักอยู่ในสถานศึกษาเจียนนานฉะนั้นจึงเร่งรุดมาทันทีที่ได้รับสัญญาณมีเรื่องยุ่งยากเล็กน้อย ครับ ซูเฉียนกล่าวแบบเสียงเครียดสายตาจับจ้องนะครับกลุ่มคนชุดดำบนฟ้าประสานมือพลางกล่าวสหายท่านนี้ไม่ทราบเป็นผู้สูงส่งจากแดนใดสถานศึกษาเจียนนานเรามีที่ใดล่วงเกินอย่างนั้นหรือก็มิได้ล่วงเกินอะไรเพียงแต่พวกเจ้าอยู่ในเขตดวงกุฏเท่านั้นเองหุ่นโย่ระบายยิ้มเฉยชากลับไม่เห็นผู้แข่งกล้าที่รุดมาอย่างไวกลุ่มนั้นอยู่ในสายตาฮึรำพองนักใครจะแตะต้องสถานศึกษาเจียนหนานในเขตมืดเนี่ยยังต้องสอบถามพวกเราพรรคเสี่ยวว่าเห็นด้วยหรือไม่พอฟังบุรุษกลางคนนะครับของพรรคเสี่ยวคนนั้นเนี่ยตวาดเสียงก้อง หลายสิบคนเนี่ยด้านหลังเนี่ยต่างกระพือปีกแผ่พุ่งปานยุทธลำแสงพานุภาพเนี่ยอย่างห้าวหาญ สองคนสิบรอบหายใจ นะครับกูโยเนี่ยเหลือบมองผู้แข่งกล้าพักเสี่ยวหลายสิบคนนั้นมุมปากเนี่ยกลับเชิดขึ้นเป็นรอยหยามโบกแขนเสื้อนาคาหนึ่งพันเงาร่างในชุดคลุมสีดำเนี่ยสองคนขยับวูบโผล่ขึ้นนะครับอีกครั้งก็คือใจกลางกลุ่มของพรรคเสี่ยวทว่าไม่ทันรอองครักษ์พรรคเสี่ยวสำแดงท่าโจมตีโซ่หลายเส้นนะครับก็พุ่งแหวกอากาศ เพียงได้ยินเสียงคานะครับ ดังระงมซวงอกของผู้แข่งกล้าเหล่านี้เนี่ยถูกโซ่นะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยเจาะทะลุ และเห็นผู้แข่งกล้าพรรคเสี่ยวถูกสองคนนั้นเนี่ยสังหารสิ้นในพริบตา บุรุษกลางคนผู้นั้นเนี่ยหน้าซีดเผือกร้องโผงเสียงตนก เซียนระดับวีรชน นะครับ จัดการสถานศึกษาเขาเรียกว่าจัดการสถานที่เล็กๆเท่านี้มีอันใดรำพองพวกเจ้าประเมินตัวเองสูงไปแล้วกูโยเนี่ยประสานสิบนิ้วกล่าวเสียงแบบเฉยชาในสถานศึกษานะครับนักเรียนทั้งหมดตะลึงมองดูฉากบนฟ้าบนท้องฟ้าผู้แข่งกล้าระดับ นะครับเขาเรียกว่า ระดับจักรพรรดิเนี่ย ที่นับเป็นเป้าหมายนะครับในการฝึกของพวกเขายามเผชิญหน้ากับคนชุดดำนะครับ สองคนนั้นเนี่ยถึงกับไม่มีนะครับแม้แต่แรงตอบโต้ ระดับจักรพรรดินะครับนะ นักเรียนไม่น้อยมีสีหน้าขาวซีดด้วยความหวาดผวาพันความแตกตื่นในโอรมานแผ่กระจายคณะผู้อาวุโสออกโรงอูเหาในหลีตาเล็กน้อยมองดูนะครับเงาร่างในชุดคลุมสีดำสองสายบนฟ้าเขารู้สึกได้ถึงแรงคุกคามระดับพิฆาตจากบนร่างสองสายนั้นวันนี้สถานศึกษาเจียนหนานอาจจะประสบมหันตภัยแล้วนะครับนะ ครับ แต่ไม่ว่านะครับวิกฤตเนี่ยจะร้ายแรงเพียงใดเขาจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวคิดได้ดังนี้ในดวงตาอู่เหาในฉายแววเด็ดเดี่ยวหนึ่งเสียงตะเบงก้องก้าวขึ้นท้องนภาฝ่ามือเนี่ยพอกำกระบี่หนักบนหลังเนี่ยรอยเลี้ยวเข้ามือกลิ่นอาย โหดทะมึนนะครับทะลักทลาย นะครับ ได้ยินเสียงสั่งการของอู่เหาในผู้อาวุโสหลายคนทะยานขึ้นเวหาสายตาเนี่ยระแวดระวังจับจ้องศัตรูลงมือ อูโยเนี่ยแคนหัวเราะตวัดมืออีกคาคนชุดดำนะครับห้าคนเนี่ยเยี่ยงย่างออกและคอยหลังการแบบย่างเท้าออกพวกเขากินอายน่ากลัวเนี่ยห้าสายที่บรรลุถึงระดับวีรชนห้าดาวเนี่ยปะทุออกโดยพัน กลิ่นอายน่ากลัวเหล่านี้ทำให้อู่เหาและทุกคนนะครับหนักอึ้งในใจบนเขตมืดผืนนี้ขอเพียงเป็นกลุ่มอิทธิพลที่มีผู้แข็งกล้าระดับวีรชนคนหนึ่งก็สามารถนับเป็นชั้นแนวหน้า แต่ยามนี้คนชุดคลุมสีดำลึกลับกลุ่มนี้เนี่ยแค่ สุ่มมานะครับคนหนึ่งก็บรรลุถึงระดับนั้นแล้วค่าแต่ฝูงชนก็ทราบพินิจจากไอสังหารที่เอิบอาบทั่วร่างของคนกลุ่มนี้ไม่ใช่นะครับสาธุชนคนดีแน่นอนฉะนั้นเวลานี้มีเพียงทางเดียวคือสู้ตายยามนั้นอู่เหาเนี่ยกู่ร้องคำหนึ่งกระบี่หนักสีเลือดนะครับพันฉับ สังเอ่อเขาเรียกรังสีกระบี่เนี่ยสายหนึ่งพุ่ง แหวกอากาศฟาดฟันใส่ห้าคนนั้นเนี่ยอย่างนุอย่างเขาเรียกดุดัน ทำนองนี้นะครับเชื่อฝีมืออ่อนหัด แรเห็นท่าโจมตีอู่เหาในห้าคนนั้นอดสยะมิได้หนึ่งในนั้นเนี่ยยื่นนิ้วนะครับแต่อากาศเบาๆเขาเรียกว่าแสงดำพุ่งยิงออกไปหักร้างรังสีกระบี่แดงฉาน สายนั้นนะครับอย่างง่ายดายพลังลมตกค้างจู่โจมนะครับใส่ร่างอู่เหาเนี่ยปาสายฟ้าแลบกระแทกเขาเนี่ยกระเด็นไปพร้อมกับเลือดสดกระอัก พวดนะครับ บัดซบ อู่เหาเนี่ยพ่ายยับในหนึ่งท่า ซูเฉียนเนี่ยยิ่งเดือดดาลจัดนะครับถลากายออกไป รับร่างอู่เหาปานยุทธทรงพลังโหมทะลักจากในกาย กลิ่นอายแข็งกล้านะครับยิ่งกว่าอู่เหาดูท่าหลายปีที่ผ่านมาพลังฝีมือของซูเฉียนเนี่ยจะรุดหน้ามิใช่น้อย ขณะซูเฉียนออกโรงตรงตำแหน่งที่ตั้งของสำนักในนะครับหรือโรงเรียนส่วนใน ของสถานศึกษาเจียนหนานเนี่ย พันมีกลิ่นอายแข็งกล้าสองสายปะทุขึ้นตามติดด้วยประกายแสงสว่างวาบเงาร่างชราภาพสองสายโฉบเผยโฉมสีหน้าเนี่ยดุดันมองดูกลุ่มคน ชุดคลุมดำนะครับ ไปเรานะครับกับเชียนเหล่า เห็นสองคนนี้ปรากฏซูเฉียนเนี่ยค่อยโล่งใจได้บ้างทั้งคู่นับเป็นผู้แข่งกล้านะครับสูงสุดของสถานศึกษาเจียนหนานเวลานี้บรรลุถึงระดับวีรชนเจ็ดดาวหากประสานกำลังสามารถต่อกรกับระดับวีรชนแปดดาวได้เกิดอะไรขึ้นพอโผล่หน้าทั้งสองคนเนี่ยตวาดถามเสียงห้วน กลุ่มคนบนฟ้าทำพวกเขาเนี่ยรู้สึกแบบไม่สบายใจ เขตมืดเนี่ยมีผู้แข่งกล้าระดับนี้ปรากฏขึ้นตั้งแต่เมื่อใดกัน ครับ ตู้เฉียนหัวเราะขืนแล้วบอกเล่าเหตุการณ์เมื่อครู่ให้ฟังรอบนึง เมื่อสองเท่านะครับเชียนไปได้ยินว่ากลุ่มคนนี้เนี่ยถึงกับจะอารวาสสถานศึกษาเจียนหนานต่อให้ใจคอหนักแน่นยังอดดาดเดือดมิได้ นะครับเซียนระดับวีรชนเจ็ดดาวสองคนพอดูได้หุ่นโยเนี่ยปาดนะครับเรียกว่าปาดมองนะครับทั้งสองคนแล้วเคลื่อนสายตาไปที่คนผู้หนึ่งด้านข้างกล่าวว่ากำจัดทิ้งเถิดโผล่มาทีละคนอย่างนี้เนี่ยน่ารำคาญ เออ พอฟังเนี่ยคนผู้นั้นนะครับผุดยิ้มเย็นชาฝ่าเท้าเนี่ยพอก้าวพันพระสุธาอากาศนะครับทั้งผืนเนี่ยราวกับมืดสลัวในบันดลกลิ่นอายลึกล้ำนะครับมโหฬารที่แก่งกล้ากว่าสองเท่าเชียนไปหลายเท่าตัวเนี่ยประหนึ่งมรสุมก็มีปานนะครับสาดซัดจากในการเนี่ยอย่างชี้ฟ้าคุ้มดิน ภายใต้กลิ่นอายลึกล้ำนะครับมโหฬารปานนั้นคนทั้งหมดเนี่ยรวมถึงสองเท่าเชียนไปหน้าซีดเป็นถิวแถบ เซียนพยุเอ่อระดับเทพยุทธ นะครับ สองเท่าเชียนไปตะลึงมองเงาร่างผอมบางสายนั้นร่างกลับสั่นเทาขึ้นมาชั่วชีวิตของเขายังไม่เคยพบเห็นผู้แข่งกล้าระดับเทพยุทธกับตาแต่พานุภาพที่แท้จริงแน่นอนนั่นกลับบอกพวกเขาอย่างชัดเจนนะครับใน กำมือคนผู้นี้พวกตนก็คือมดดีๆนี่เอง สถานศึกษาเจียนหนานเคราะห์ใหญ่มาเยือนแล้วจริงหรือ ซูเฉียนเนี่ยหัวเราะแบบเสียงเศร้าเบื้องหน้าผู้แข็งกล้าระดับเทพยุทธไม่ว่าเข้มแข็งเพียงใดก็ไร้หนทางต่อต้านเพราะใครๆก็ทราบนั่นคือการเสียแรงเปล่าทั้งสถานศึกษาเจียนหม่านเนี่ยเงียบกริบดังสุสาน แม้ส่วนใหญ่ไม่ทราบว่ากลุ่มคนบนฟ้าเก่งก้าวถึงขั้นใดแต่สังเกตจากสีหน้าของผู้ซูเฉียนก็ทราบได้ต้องน่านะครับพรั่นพรึงเนี่ยอย่างไม่ต้องสงสัยตัวขนาดนั้นเนี่ยความหวาดกลัวนะครับ เขาเรียกว่าคืบคลานสิ้นเกือบว่าความหวาดกลัวแต่ละคนเนี่ย นะครับและความสิ้นหวังเนี่ยแผ่ระบาดในหมู่ชนวันมงคลอันดีงามกลับกลายเป็นวันหายนะภัยเขาเรียกว่าภัยเนี่ยคืบคลานนะครับถึงเหนือศีรษะอะไรประมาณนี้ โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าของครับ